สวัสดีค่ะ มีแนนซี่ เอ อี ซี นะคะ ตอนนี้นะคะอ่าลืมลืม <laughs> มีถวายมหาสังฆทานเพื่อแผ่นดินไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะคะ ใครเจอคลิปนี้คนนั้นโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าเนาะภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ทำด้วยแบบความตั้งใจนะ เพราะว่าเนาะเราร่วมบุญกับมหาสังฆทานเพื่อแผ่นดินไทยเป็นตัวแทนจังหวัดชลบุรีของกลุ่มศิษย์หลวงพ่อจรัญมาปีนี้เป็นปีที่เก้าแล้วนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนาะ ผ่านมาได้ยังเก้าปีนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้แอบเล่าให้ฟังเนาะ กัลยาณมิตรนะคะ น้องจุ๋มนะคะ ในวินเนอร์นะคะ ในวินเนอร์เอสเตทนะคะ อ่า น้องที่ เรียกว่าติดตามนะ ติดตามทำบุญด้วยกันตลอดนะ ไม่ว่าจะกฐินหลวงพ่อกันหานะคะ ไม่ว่าจะมหาสังฆทานครั้งไหนนะ อ่า ไม่ว่าจะแบบร่วมบุญเจ้าภาพนะคะ สวดมนต์ข้ามปีนะ ในคอร์สที่มีเป็นเจ้าภาพเนาะก็น้องจุ๋มก็ร่วมตลอดเลยนะคะ เออ ครั้งนี้ก็ร่วมมาอีกนะ อนุโมทนาไปด้วยกันนะคะ และขอบุญนี้นะ จงเป็นเหมือนฉัตรแก้วเนาะ ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเราถวายเพื่อผืนแผ่นดินไทยเนาะ บรรพบุรุษ กษัตริยาธิราชที่ท่านเนาะ ปกป้องแผ่นดินไทยให้เรานะคะ และพระแม่ธรณีนะคะ ที่พวกเราได้อาศัยอยู่กินในผืนแผ่นดินนี้เนาะ ถ้าเราไม่มีพระแม่ธรณีนี่ โอ้โห เราจะอยู่ยังไงใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเราไม่เคยตระหนักตรงนี้เนาะ มีก็อยากให้ทุกคนเนาะ อยากเชิญชวนทุกคนเนาะ ในปีถัดไปนะ เพราะเรามีแค่ปีละครั้งนะคะ และปีละครั้งนี่ก็คือวันที่ สิบสี่เนี่ยก็เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะ พระองค์ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่านะคะ ถ้าไม่มีพระองค์นะคะ และถ้าไม่มีพระเขาเรียกว่าพระเจ้าตากสินเนาะ ที่ทรงกอบกู้นะคะ แล้วก็ทรงรวบรวมเขาเรียกว่าก๊กเหล่าต่างๆ ให้เข้าด้วยกันเป็นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ จนเกิดกรุงธนบุรีขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็คงไม่มีวันนี้เนาะ ถ้าไม่มีประวัติศาสตร์ตรงนั้นมา ก็เราไม่มีเราในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ตระหนักตรงนี้นะคะอ่าตอนนี้ก็แวะมาทักทายทุกคนแล้วก็เอาบุญไปด้วยกันนะคะ ใครเจอคลิปนี้คนนั้นโชคดีนะคะ รับบุญเสมอกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ